มาเดี๋ยวผมวันนี้มาเล่นเป็นคีร่าเหมือนเดิมนะครับผมนะตอนนี้ก็ เชิงทีมค่อนข้างดีนะครับ การเลือกตัวการเลือกอะไรก็คือชนะหมดเลยนะ ผมบอกเลยชนะทุกเลนอะ ก็ก็จะเล่นเป็นในส่วนของ ต้นกับกลางเกมนะครับตอนนี้ ก็ต้องดูนะว่า ผมจะได้เฉิดฉายหรือใครจะได้เฉิดฉายนะครับตอนนี้ โอเคผมก็ฟาร์มไปครับ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
โอ้โห ยับเกินครับ โอเคสวยสวยสวย เฮ้ยแพนด้าแพนด้าไม่มีโดดลืมลืม มันจะเดินมาทางนี้ไหมครับ ไม่มาผม พยายามพยายามคุมแมปนะครับถ้าเราจะเอาอะไร เราจะมังกรเราก็ต้องคุมแมปนะครับ โอเคผมคุมแมปไปก่อนนะครับ โอ้โหทุกคนผมจะได้ไหมเนี่ย กูว่าละ อะไรวะทุกคน คือกบมัน มันวิ่งหนีอะแทนที่มันจะไปชนอะ มันน่าจะไปชนเขานะ อันนี้ผม บอกรวมก่อนนะ อันนี้ผมต้องบอกมันก่อนนะเตือนสติครับ แล้วก็คำสุดท้ายนะครับคอควายมันไม่ได้แปลว่าควายนะครับแปลว่าคิดถึงนะครับผมนะ คิดถึงจังเลยวิ่งหนีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เนี่ยเราก็วิ่งมา โอเคโอ้โหไม่ต้องเอาเลยครับทีม ไม่มีการส่งไม่มีคือนี่คือไม่มีการโซนนะ เราก็ยังไม่เอาก็ได้นะครับ คือผมก็สมัยพลาดเองนะ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเรามีโรมมาอันนี้มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ พอกูมากับไปฟาร์มต่อควายโอ้โหใครจะไปว่าวิ่งเยอะขนาดนั้น พิมพ์ไปก่อน อันนี้นะครับ การเล่นแรงมันต้องพิมพ์คุยกันอย่างนี้นะ แต่ว่าเราคงจะคุยกันดีๆนะครับ เหี้ยคนดูกูคงจะคิดว่าผม toxic มากเลย มันก็ต้องมีบ้างครับทุกคน
อันไหนตัวจริงกันนะ
แม่งไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดหรอกครับ ตามไม่ทันนะ ถอยก่อนแล้วกัน อย่างน้อยมันก็เสียฟรีกันนะครับ กูจะตายเอาแล้วเนี่ย มัวแต่พิมพ์ครับผม โอ้โห อ้าว โอเคแวนสวย น้องชายพี่ มาครับ โอ้โหโยกเรียนกันนะครับ สวยสวย ทำกลางให้ดีกว่าถ้างั้น เฮ้ย เอาเรื่องเลยวะคือทีมเราไม่เรียกตัวชนะนะครับ มันเล่นง่ายอยู่นะ ผมไม่คล่องอะไรมากหรอก แวน แวนก็ชนะเอเดนดอร์แพนด้าก็ก็เล่นได้ คิซี่ก็ยังชนะเอเดนดอร์อีกนะครับ เอเดนดอร์คงเล่นยากมาก ส่วนตัวผมแบบมีของนิดเดียวก็สู้เอเดนดอร์ได้แล้วนะครับ สวยครับ โอเคเพิ่งพูดว่าคิซี่ชนะเอเดนดอร์แม่งตายเลย สวยครับผม รับรับไหม เข้ากลางดีกว่า มาครับ โอ้โหมันยืนมันยืนแลกป้อมเลยทุกคน ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรให้ฟาร์มอะ ไม่โดนครับ สวยครับ ต้องถอยก่อนครับ สวย แวนไม่เอาเกินว่ะ โคตรเดือดอะทุกคน โอเค ได้อยู่นะครับ คาป้อมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายเนี่ย ไปดีกว่าครับ กบหมดแล้วเหรอเพื่อน โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหคิดซี่ตายหน่อยอะ มาครับผม ตามจริงอยากเอานู่นนะ แต่แวนมันตีอะทุกคน มันแปดนาทีนะน้อง โอ้โห มาแวนให้จะเร็วกันเราเพื่อน สครับ สองบัฟเลยนะ แบบนี้ เกมนำเกินนะครับผมนะ เพื่อเวตายนะครับ ผมปล่อยบนนะ เห็นไหม โดนลุมนะครับ รอดรอด เอ้า เฮ้ยผมเหมือนผมปล่อยบนนะไปล่างเหรอ โอ้โห สติผมอะหลุดแล้วครับตอนนี้
คิดถึงกลิ่นอาย
เออ เฮ้ย เฮ้ย น้อง ดูหน่อย เอ็นดอทำอะไร ครับ คุมแมปทั้งหมดนะ สวยครับผม เฮ้ย สวยเลยเนี่ย โดนอยู่ดีครับ โอ้ตานี้ดาวฟรีเลยทุกคน อันนี้เป็นคอนเทนต์ระหว่างทางผมนะครับ คือผมจะเป็นต้องลงจริงนะ เป็นคอนเทนต์ระหว่างทางผมนะ เพราะว่าเป็นดาวที่เท่าไหร่วะ น่าจะจบแล้วแหละ ดาวฟรีครับ โอเค